ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ลิเวอร์พูลสนใจเซ็นสัญญาคว้าตัวคริส ริก แข้งดาวรุ่งของซันเดอร์แลนด์ โดยกองกลางรายนี้มีหลายสโมสรชั้นนำในยุโรป โดยนอกจากลิเวอร์พูลที่สนใจดึงตัวคริส ริกแล้ว ยังมีหลาย ๆ ทีมในทีมพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซีที่สนใจนักเตะซันเดอร์แลนด์รายนี้ นอกจากนี้เชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกทีมที่ติดตามสถานการณ์ของคริส ริก ซึ่งพวกเขาหวังดึงแข้งรายนี้มาร่วมงานกับแฮร์รี่ เคนและเอริก ไดเออร์ เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษในถิ่นอาริอันอารีนา แม้จะได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำมากมาย แต่คริส ริกก็ยังมีความสุขดีกับซันเดอร์แลนด์ โดยตั้งเป้าหมายลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ให้มากขึ้น สำหรับคริส ริกได้ลงเล่นไป 7 นัดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 23-24 อย่างไรก็ตามเขายังไม่ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีก แต่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพเพียงหนึ่งนัด